สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เวลาที่คุณผู้ชมรักใคร เราก็อยากให้เขาได้สิ่งดีๆไว้ครอบครองเหมือนที่คุณมีใช่ไหมคะ วันนี้อโรคาวาไรตี้มีเรื่องราวของความรักที่ส่งต่อให้คนที่เรารักได้อย่างเห็นผลเป็นรูปธรรม นั่นคือการมีสุขภาพดีค่ะ ใครรักใครแล้วอยากให้เขามีสุขภาพดี ไปติดตามการแบ่งปันความสุขที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ กับคุณฟ้าอรุณรุ่งและแขกรับเชิญของเราค่ะ
แม่อุ๊ยก๋องนะเจ้า แล้วก็แม่อุ๊ยเที่ยงเจ้าพ่ออุ๊ยเดชแล้วก็คุณป้ายุพานะคะ ซึ่งทุกๆท่านนะคะล้วนแล้วแต่สุขภาพดี เพราะว่าดื่มอะไรคะ
ดื่มน้ำเห็ดค่ะ
ดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องถามก่อนว่าใครเอ่ยที่ดื่มน้ำเห็ดเป็นคนแรกเลย
อุ้ยก๋อง
อุ้ยก๋อง
เดินไม่ได้
อุ้ยก๋องจะเดินไม่ได้
นอนตลอด
นอนตลอดเลย
เป็นอุ้ยเป็นอะไรเจ้า
เป็นไตเป็นปอดเป็นหัวใจ
โอ้เป็นไตเป็นปอดเป็นสามอย่าง เอาหมดเลยไม่แบ่งให้ใครเลยเนาะ <laughs> แล้วอยากจะทราบว่าใครหนอที่รู้จักน้ำเห็ดเป็นท่านแรก
หนูค่ะ
หนูค่ะ หนูรักจังเลย
เวลาที่ความรู้สึกดีๆคับอกจนแทบจะล้น เราต้องรีบแบ่งปันให้คนที่เรารักค่ะ แล้วยิ่งถ้าการแบ่งปันของคุณเป็นการส่งเสริมให้ชีวิตของคนที่คุณรัก ยั่งยืนยาวนาน อย่างนี้เขาเรียกว่า รักแท้รักจริงค่ะ
มีปัญหาสุขภาพอะไรจ๊ะ
สุขภาพไปมันอะไรมันมันร้อนอะร้อนเนื้อร้อนตัวน่ะ ถ้าเราถึงเวลาสามโมงมันจะร้อนเป็นเหื่อออกมาเลย
ค่ะ
แล้วก็มือนี่มันจะชา
เป็นเบาหวานความดันแล้วตลอดในเลือดแล้วมือล็อกเนี่ย
ค่ะ
เป็นรูมาตอยด์อ่ะปวดข้ออ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นริดสีดวง
ค่ะ
แล้วก็เป็นความดัน
ค่ะ
แล้วเป็นร้อนในคอแห้ง
คอแห้งตลอด
ชามือ
ค่ะ
หลายโรค
หลายอย่างเลยเนาะก็เลยแบบสนใจน้ำเห็ดมากเลยเนาะค่ะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ก็ดีขึ้นอ่ะ ที่ริดสีดวงก็หายแล้ว
หายแล้ว
หายแล้ว
กินน้ำเห็ดเดินได้มีท่วงมาได้
อ๋ออันนี้คือบ้านที่อยู่นี่บ้านกี่ชั้น
สอง
สองชั้น ซึ่งเป็นที่การันตีแล้วนะคะว่าแม่อุ้ยเดินได้จริง ๆ เพราะว่าต้องเดินจากบนบ้านชั้นสองลงมาข้างล่างนะคะ
ได้แล้ว อย่างหกขวดแล้ว
เจ้าหกขวดแล้ว โอ้นะยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาสดชื่นนะคะ
ที่แรกก็ฟังวิทยุเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อยากเห็น อยากเห็นแล้วไปในงานก็ได้เห็นเขาเขากิน
ค่ะ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์เขาไปซักเขาเลยอ่ะ
โอ้ไปถามเขาเลยอีโน่
ถามเลย
ค่ะ
ยังไงซื้อที่ไหนมา กินแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
อ่า
มือชามันหายละ
ตอนนี้มือชาเริ่มหายแล้ว ดื่มกันไปคนละกี่ขวดแล้วคะเนี่ย
เพิ่งเพิ่งขวดที่สองเอง
ขวดที่สองเอง
ขวดครึ่ง
ขวดครึ่งอันนี้ขวดครึ่งป้าชิ
ขวดเดียว
ขวดเดียว แล้วตอนนี้แม่อุ้ยเดินคล่องแล้วค่ะ
เจ้าเดินคล่องแล้วเจ้า
เดินคล่องแล้วเนอะค่ะ
ขวดแรกนะ แม่นี่พลิกได้ละพลิกซ้ายพลิกขวาได้แล้วเนาะขวดที่สองลุกนั่งได้ละขี่หมอน ขี่หมอนในในบ้านนะ
ขี่หมอน
ขี่หมอน ขวดที่สามใช้ไม้สี่ขา ขวดที่สี่ใช้ขาเดียวละ ขวดที่ห้าเดินลงบันไดเลย
เดินได้
เดินได้ได้สบายเลย
มันเป็นพัฒนาการแบบ
เหมือน
ที่เราตามขวดตามขวด
ถามแม่ว่ากินครั้งแรกเป็นไงบ้างแม่
อย่างเลยเอะ
มันปวดไล่ลงเลยนะ
เดินได้
เดินได้สบายเลยเนาะ
ไปไล่ไก่ก็ได้
เหรอคะ แล้วมีความสุขขึ้นหรือยัง
สุกเยอะเลย
สุขเยอะเลยนะ
เดี๋ยวนี้การบอกรักด้วยคำพูดไม่ทรงพลังเท่าการกระทำอีกแล้วค่ะ ให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสเป็นอีกตัวช่วยในการบอกรักอย่างแท้จริง ให้คนที่คุณรักมีสุขภาพดียั่งยืนค่ะ